สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้อากาศดีตอนเช้าๆมาชวนทุกท่านออกกำลังกายครับมาวิ่งออกกำลังกายเล็กน้อย ตอนเช้า เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ อากาศดีมากเลยเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเช้านะครับ ออกกำลังกาย นิดหน่อยเพื่อความสดชื่นของร่างกาย ก่อนที่จะไปทำอะไรต่อครับ ให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า ขอเชิญชวนทุกท่านครับมา ออกกำลังกายกันวันละเล็กละน้อยก็ยังดีครับมาวิ่งกันเลยครับ วิ่งกันไปเรื่อยๆเฉียดล้อม เอาเล็กๆน้อยๆครับ เบาๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่กว่าๆมีหมานอน นี่ หมานอนอยู่ข้างทาง กลางถนนเลย ข้างหน้าเป็น ทางด่วนประจิมรัตยา ถนนเรียบทางรถไฟครับข้างหน้า เราวิ่งกันไปเรื่อยๆออกกำลังกายกัน เพลินๆครับ บรรยากาศดีเย็นสบาย วิว สวยครับไฟแสงไฟ วิ่งชมวิวทิวทัศน์ ข้างทางไปเรื่อยๆ อากาศดี กำลังสบายสบายเลยครับ มีเสียงเขียดร้อง ตอนนี้ผมก็วิ่ง มาได้ ประมาณห้ากิโลเมตรเศษๆแล้วครับ ได้เหงื่อก่อนที่จะ ไปทำงานครับ ก็ยังไงก็เชิญชวนทุกท่านมา วิ่งออกกำลังกายกัน เพื่อให้ ร่างกายแข็งแรง โรคภัยไม่มาเบียดเบียน ครับ เอาละครับ ตอนนี้ วิ่ง เรียบร้อยแล้วครับ พาทุกท่านมาวิ่งตอนเช้าๆกันครับก่อนที่จะไปทำภารกิจต่างๆ ได้เหงื่อแล้วครับวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ